ขอเตือนใจนิดสะกิดใจหน่อยฟังแล้วค่อยๆพิจารณาคราวนี้พ่อนาคจะหักใจลาโอ พ่อนาคจะจงทำใจให้มันคง นาคบวชคราวนี้ ต้องมีกุศลตัดใจให้พ้นจากโลภโกรธหลง ด้วยวาจาใจ ทำให้มันคง อย่าไป พะวง ในเรื่องโลกี ในปัจจุบันเรื่องการบวชพระหลายลักษณะเห็นกันอยู่นี้บวชเล่นบวชลองบวชครองประเพณีบวชแก่บนผี7 วัน 1 เดือนบวชนี้สงสารบวชพลานข้าวสุก บวชเพื่อสนุก ไปตามเพื่อนเพื่อนบวชลบเจ้านี้บวชนี้แม่เรือนบวชเพื่อกลบเกลื่อนละอาญาแผ่นดิน บวชนี้ฝิ่นเฮโรอีนกัญชาบวชแสวงหาสะสมทรัพย์สิน บวชเอาศาสนามาบังหน้าหากินบวชใช้ลมลิ้นน้อมลาบเข้าตัวพอนาคได้ฟังคำอ้างแอบอิง มันมีทั้งสิ่ง ที่ดีและชั่วก่อนทำอะไรขอให้นึกกลัวเหมือนกับล้อมรั้ว ไว้ป้องกันภัย หากไม่แน่ใจถามไถ่สมภารแล้วฟังคำขานที่ท่านสอนให้ปฏิบัติตามด้วยความตั้งใจ ศึกษาวินัยเนื้อถ้อย พระธรรม เมื่อรู้สิ่งใดอย่า ให้ผิดเพี้ยนศึกษาเล่าเรียนซึ่งถึงข้อห้ามนวโกวาทบอกชัดถ้อยคำท่องและจดจำไว้ให้ชัดเจนปราชิกสี นั้นสี่ชั่วร้ายข้อหนึ่งข้อใด ผิดบาปเหลือเข็น โกรธพระวินัยว่าต้องตายทั้งเป็น สินขาดกระเด็นละเด้งดง กระโดนโลกวัชชะศาสนา ชี้ชัดเป็นผู้อาลัด ชี้สินกล่อนญาติโยมทางบ้านละวาดวันอาวรเกิดภาพสะท้อนเสื่อมคลายศรัทธา พนาควรจำคำสอนทั้งหมดจากหมอไว้พจน์ไว้เถิดนาคจ้า ขอให้ทำตามดังคำสอนมาต่อไปภายหน้า จะสุข สบาย วันพรุ่งนี้แล้วนะ พี่ลาง แน่ กระซิบสั่งแม่ สีไพร เออ ให้ได้ยิน ลาแล้วแก้วตาพี่ลาก่อน ว่าลาแล้วแก้วตาพี่ลาก่อนลาไปห่มจีวรรักษาศีล ไม่อยากเอ่ยคำลาน้ำตารินกลัวยุพินสิ้นสลัด ตัดอาลัย พี่ไปบวช3 เดือน เท่านั้นนะ1 พรรษาไม่นานหรอกจะบอกให้ ใจเจ้าอย่าวกวนสับสนใจ ถ้ารอได้รอไป นอใจเธออันพระคุณพ่อแม่ แน่นอนนัก ท่านฟูมฟักลูกยา มาเสมอ บวชให้ท่านสักคราขอลาเธ คงเลิศเลอถ้าเธอมารวมและรวมบุญ เกิดเป็นชายไม่บวชคนสวดแน่ พระคุณแม่พระคุณพ่อก็เกื้อหนุน บวชให้ท่านสักพรรษาหาผลบุญ เพื่อคำจุนอุ่นใจ ให้เบิกบานหนึ่งพรรษาเท่านั้น จอมขวัญเอ๋ยไม่บวชเลยหนึ่งพรรษาหลอกตาหวานถ้าบวชเกินแล้วหนอน้องรอนานเดี๋ยวจะผ่านเป็นอื่นไม่เชิญชม แต่พี่คิดว่าน้องต้องรอได้ ไม่เปลี่ยนใจเป็นอื่นให้คืนคม ศึกมาแล้ววันใด ได้เชิญชม มี
น่ารักสุดๆเลยแดนเซอร์บ้านนี้นะ เฮ้เฮ้ เฮ้เฮ้ สาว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 ยกเอวหน่อยนะเฮ้ เฮ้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 
เจอแล้ว เดี๋ยวมาเพื่อนเดี๋ยวมาแล้วกัดหมาดีกว่า เอาหมากัดหมากัดหมากัดพูดผิดพูดผิด เฮ้ โอมาธนาอะไรแม่มาเฮ้เฮ้โอมาธนาอะไรแม่มาเร็วๆอย่าช้าเลยนะไม่น่านวลใหญ่หัวใจฉันนั้นสะดุกลุกขึ้น เฮ้ เฮ้ขยับขยับขยับเอามาไว้ว่าไอเอาตาเอาแล้วกันไว้ตรงนะจะให้เอกใช้ราไม่หรืออย่างไรผมมาหลายคนแล้วตอนนั้นดนตรีเพื่อบ้านแฟนมันอย่านึกรำคาญไม่เลยใส่ใจที่มายืนรออยู่ที่กลางรั้วเลยให้เพื่อนมันโผล่หัวไปดูข้างในก็เข้าไปดูแล้วเขาอยู่เรือสาวจะได้ยินมาเฮ้เฮ้ ไม่ไหว อาน้องสาวตาดูมาให้พี่ด้วยอย่าปล่อยให้มาเหมือนกันโอ้ยขา ของพี่ได้ ของพี่ได้ที่เขียวก็แง่รวยแรงก็รีพี่เลยเอาไม้ทิพย์ ตามามาละไปเอามามาละไปแม่มาของเธอมันจังดูสิที่รวยมาเจ้ากัดตาบา
ไปอะไร
ขาของพวกผู้ชายเอาพวกผู้ชายที่ก็ สวยเอ้ยเพื่อนก็สวยต่างคือมาเหมือนกันอ๋ออ๋ออ๋อป่วยจนเดินไม่ไหวจนเดินไม่ไหวสงสารเพื่อนมันป่วยมันยืนเอามือกุม นาบอกว่าแท้เป็นใคร อุมาชนะก็ไรแม่มาเฮ้เฮ้อุมาชนะก็ไรแม่มาเร็วๆอย่าช้าเลยนะไม่น่าชวนใจคนในฉันนึกแต่ดูเรื่องจึงขยับเอ้ขยับเอ้ขยับขยับขยับมาไว้ว่าบางทีนั้นอยู่สุพรรณบ้านจังหวัดอยู่เมืองเพชรที่มาเยี่ยมเยือนก็ถึงเรือถึงบ้านน้องสาวอย่านึกรำคาญไม่เลยใส่ใจที่มายืนรออยู่ที่ทางเรือเลยให้เพื่อนมันโบกหัวไปดูข้างในจะเข้าไปดูเราอยู่หรือเปล่าได้เจมาเอาเลยว่ามาไว้ อาน้องสาวจ๋าดูมาให้พี่ด้วยอย่าปล่อยให้นารัก อา ตาน้องพี่ได้ น้องพี่ได้ที่เที่ยวกันง่ายๆระวังอีแดงก็ดีพี่เลยเอามาให้คิด ตา กันไป โอมานะก็ไรแม่มาเฮ้เฮ้โอมานะก็ไรแม่มาเร็วๆอย่าช้าเลยนะไม่น่าโดนใจ คนใจเธอนึกจะดู
จับหน้าไว้ด้วยนะ หน้าไว้นะ
เฮ้ย มันจริง เลยบ้า
พ่อชายไวยพจน์สอนเพชร รำเสร็จเชิญกินข้าวเรา
กินยังไง
ขวัญจิตละอ้อยใจไม่เมา
กินข้าวเหล้า
ขวัญจิตละอ้อยใจไม่เมากินข้าวผอมเหล้ามันจะเมาได้ไงเล่า หุยฮา หุยฮาวันนี้เรามาสนุกสนาน
งานบุญงานวัดงานบ้านงานบุญงานวัดงานบ้านงานบวชลูกหลานก็มากันมา
ใจอะที่เลี้ยงลูกผู้ชาย3คน
ครับ
ดีหมดทั้ง3คนเลยค่ะ
อืม
ค่ะ
ครับ อ๋อรู้สึกว่าป้าปลื้มใจมากเลยนะว่าน้ำตาคุณแม่ไหลเลย
ใช่ ใช่ค่ะ
อ่าครับผม
ปลื้มปลื้มค่ะที่ลูกได้บวชหมดทั้ง3คนค่ะ
ครับ อืม
ค่ะ
แล้วคุณพ่อรู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็ดีใจครับ
ครับดีใจเนาะได้บวชเนาะ ตอนแรกเนี่ยคือตั้งใจว่าจะบวชเมื่อ3 ปีที่แล้ว
ใช่ครับตั้งแต่ครบ20จะบวชพอดีมาติดโควิดเขาห้ามจัดงานห้ามบวชก็เลยต้องผัดมา
ครับ ครับ
ปีที่สองปีสองก็ยังไอ้นี่อีกก็มาถึงปีที่สามปีสามก็เลย
อืม
ได้บวช
อ๋อคือได้บวชในรอบเนาะก็คือหลังจากหมดโควิดเนาะอืมได้ข่าวว่า เงินเนาะที่เราจะหว่านทานเนี่ย จำนวนยังไงแบบไหนครับ
50,000ค่ะ
50,000เลยเหรอ
ค่ะ
โดยที่ใช้อะไร ก็คือรถได้ข่าวว่า
ใช้รถตัก ขี้ยางรถตักปาล์มในร้านเอาไป ขึ้นเอาไปจอดแล้วก็ขึ้นแล้วก็โปรยทานค่ะ
โอ้
ทำบุญค่ะ
โอ้
ฟังจำได้คราวนี้ลาอีกไม่หลีกหนีไกล ลูกไทยหลานไทยควรบวชให้มารดา เออเออเออ เกิดเป็นลูกผู้ชายควรบวชให้แทนคุณพ่อแม่การุณอุ้มท้องเรามา ถึง8-9 เดือนเลยพนาคจ้ากว่าจะเคลื่อนกายาออกมาเป็นกายกว่าจะร้องเรียกพ่อ หรือเรียกแม่ มันเหน็ดเหนื่อยแท้ ลูกรู้ไหม พนาคลองนึกเอ่ยตรึกตรองใจ ว่าใครอุ้มใคร จนได้เกิดมาแม่อุ้มท้อง ประคองมันพ่อก็อุ้มเหมือนกัน นะพ่อนาคจ้า พ่ออุ้มข้าวของอุ้มเงินทองมาสู่ยังเคหา ให้ลูกกินกัน ต่างคนต่างอุ้มจนนาคนมเกิดกายจนท้องแม่ลายซะจริงเจียวนั้น พอนาครู้ไหมพ่อก็ลายเหมือนกันออกไปทำนานั้นอย่ามันพันจนขาลายพ่อก็ลายแม่ก็ลายต่างมีใจยึดมันรักโลกผูกพันใจ ไม่หวั่นไหว พอนาคได้คิด เพื่อติดเตือนใจควร จะบวชให้ ท่านได้ผลบุญเพียง1 พรรษาคงไม่ช้าเกินไปท่องพระธรรม วินัยส่งให้เกื้อหนุนตั้งใจแน่ว แน่น บวชแทนพระคุณพอจะได้อบอุ่นมีผลบุญนุนนำเรื่องรักเรื่องใครหยุดไว้ชั่วคราวบอกกับแฟนสาวสาวอย่าเพิ่งก้าวถลำยังจิตยังใจอย่าให้ใครลุกล้ำถ้าน้องเชื่อคำคงไม่แง่งอนนาคบวชคราวนี้โชคดีแน่แน่ฟังไว้พดแล ไว้เป็นคำสอนพรุ่งนี้แห่นาคออกจากเรือนนอนให้อุปชาท่านสอนหลักพระธรรมมันคงจะได้รู้รัก จะได้รู้โลภจะได้รู้โกรธจะได้รู้หลง ถ้าเชื่อคำสอนของพระพุทธองค์กุศลจะส่ง ให้สุข สบาย ใครลืมคุณแม่คนนั้นก็แย่ เต็มทีฟังผมเล่าเรื่องนี้เรื่องเศรษฐีลืมแม่ ผ่านมาผ่านไปเขาทำเป็นไม่เลี้ยวแลลงผัวลงเมียลืมแม่จิตใจพันแปรเปลี่ยนไป ใครลืมคุณแม่คนนั้นก็แย่เต็มทน ลูกชายหญิง